สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับสุขุสุคน มื้อนี้วันที่ 27 กรกฎาคมนะครับนะปี 64มื้อนี้ผมได้มาทำการ เอาหุ่นนะครับ ไผ่กิมซุงนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ ตัวนี้ก็ อายุ ประมาณ 5 เดือนนะครับ ท่านออกนอนะครับออกนอประท่านเขาตัวนี้นะครับ มันนี้มาตัดหญ้าครับเอาหุ่นนะครับ เป็น กิมซุงแล้วก็ ซางหม่นนะครับ ที่ผมทำการปลูกไว้นะครับ ตัวนี้ก็ จำนวนประมาณ1 ไร่เนี่ยนะครับนะ ผลครับ มาเอาหุ่นครับหญ้าหลายครับพี่น้องนะครับ เบิ่ง มีแต่หญ้ารถถ่วมไผ่เบิดล่ะ นะครับ ไปทางพุ่น ครับ อันนี้เขาเอิ้น หญ้าหมาตื่นนะครับ เกี่ยวมาเกาะ ทางนะครับ ตายยากครับนะครับ แต่ว่าขั้นสีดก็ตายอยู่แต่ว่า ผมสิเน้นเป็น เกษตรอินทรีย์นะครับ นี่สวนไผ่ ของผมนะครับ ตัวนี้ทำการตัดไปในแล้วนะครับ นี่ มาเบิ่งซางหม่นครับ โอ้ซางหม่นร่างแท่งนอขึ้น นะครับ นอร่างแท่ง ยอดขึ้นหลายเลยนะครับ ซางหม่นซางหม่น ปลูกไว้ใช้ลำนะครับตัวนี้นะครับ เพราะว่าลำใหญ่ลำโตหลายตัวนี้ สามารถขายลำได้ ตัวนี้นอบักใหญ่นะครับเบิ่งครับเบิ่ง นะครับ ธรรมชาติบ้านเฮา นี่เอามาต้นน้อยๆอย่างนี้ครับต้นบ่ใหญ่ครับ ที่เทียบไปเบิ่งครับ ฝ่ามือนะครับ เนี่ย เบิ่งให้พี่น้องลำใหญ่ส่ำใด ส่ำแขนแล้วครับผมนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ได้ทำการ ได้หญ้าออกใส่ปุ๋ยนะครับ ปีหน้านี่ คือสิบ่อึดหน่อไม้กินแล้วครับปีหน้านี่ อ้าวอัปเดต ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนคืบหน้าจั่งใด สิมาถ่ายให้เบิ่งนะครับสำหรับซางหม่นแล้วก็กิมซุง โอเคครับสวัสดีครับเช้านี้